สองเหรียญนะครับ เจ็ดหมื่น บาทจริงๆแล้วนั่งพานบ้านคลองเนี่ยเล่นไม่แพงนะครับถ้าจะแพงนี่จะเป็นชนะมาร แป๊บหนึ่งนะพี่นะวัดราชเรืองสุขใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับพี่เหลืออีกประมาณสามสิบนาทีครับ
โอเค
ครับผม ครับผม
ครับแล้วเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับกับผมออมวิเชียรบุรีครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะฮะเสียงจะดังๆนิดนึงนะครับด้านนอกมีรถนะครับพอดีนัดกับลูกค้าไว้นะครับพี่เขาจะเอาพระมาให้เราดูแถวๆวัดราชเรืองสุขนะครับเป็นวัดของหลวงปู่ฮกเนาะเออเป็นวัดของหลวงปู่ฮกครับอยู่จังหวัดชลบุรีครับวันนี้ก็มีโอกาสนะฮะได้มาเช่าพระที่จังหวัดชลบุรีเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าพระที่พี่เขาเอามาให้ดูเนี่ยนะครับจะเป็นรุ่นไหนยังไงครับแล้วก็ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ที่ผมมาดูเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรครับปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยผมจะให้ส่งไปตรวจสอบที่บ้านครับแต่อันนี้เนี่ยต้องมาด้วยตัวเองครับเพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องมาครับพอดีนัดกับพี่เขาไว้แล้วครับเดี๋ยวพี่เขามาครับรอชมกันเลยครับ สวัสดีครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้เลยเนาะพี่เนาะหลังรถผมเลยเนาะมาตรงนี้เลย อ่าสวัสดีครับเซียนน้อยสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนะฮะ
แล้วก็เข้าไปดีครับ
อ๋อสวัสดีตากล้องด้วย โอเคครับท่านผู้ชมถือว่ามาไวไหมพี่
ไวนะ
ไวพอสมควรใช่ไหม อัดมาตลอดทาง <laughs> กลัวข้ามก่อนผมกลัวมองไม่เห็นพระ
ฝนแรงเลย
อืมนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อนครับ นี่นะครับเป็นพระเหรียญนั่งพานบ้านคลอง นะครับเป็น เป็นพระหลวงพ่อคูณนะครับที่มาทำ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะ นี่ครับ คุณพี่บอกผมว่าเท่าไหร่ครับ
อันนี้ บอกไว้ เจ็ดหมื่นคือแบบ เป็นราคาที่แบบไอ้นี่เลยจากเขาเลย
อ๋อ
คือผมกะว่าถ้าอันนี้มันโอเคได้ก็อาจจะอ่านิดนึงอะไรอย่างนี้
อ๋อก็คือเจ็ดหมื่นคือราคาของพี่เขาคนขายอ่าพี่ไม่เอาอะไรอืมเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่งครับ
อ่าคือผม อ่ามา
นี่ครับ สองเหรียญนะครับ เจ็ดหมื่นบาทจริงๆแล้วนั่งพานบ้านคลองเนี่ยเล่นไม่แพงนะครับถ้าจะแพงนี่จะเป็นชนะมารแต่ผมชอบเลขนะ
อ่า
ครับผม
เจอหลวงพ่อคูณนี่ก็นึกถึงแต่คุณออม
อืมนี่ครับเดี๋ยวให้ตากล้องดูอ่ะ อันนี้ไม่ใช่พระของคุณพี่ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อืมเขาฝากมานะครับเห็นไหมตากล้อง พระเนี่ย ถามว่าสวยไหมเนี่ยสภาพเนี่ยปกติแต่ผมชอบที่ตัวเลขใช่ครับผมชอบที่ตัวเลขพระมากกว่าตัวเลขที่อยู่กับ พระมากกว่าครับฟิตซื้อครับเจ็ดหมื่นผมผมให้ค่าน้ำพี่อีกใช่ไหมผมต้องให้ค่าน้ำพี่เนาะอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ
หาหน่อยนะหาหน่อยนะ
ค่าน้ำสามพันพี่
อ่า
อ่ะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณพี่มากครับ
อ่าขอบคุณครับ
ครับผมไปเดี๋ยวเรากลับเลยครับ <laughs> ตังค์ยังไม่ได้โอนเดี๋ยวขอโอนแทนนะพี่เนาะ
ได้
เดี๋ยวผมขออนุญาตโอนนะครับแป๊บนึงนะครับ
กสิกรครับผม
โอเคครับ เลขครับ
ห้าสองหนึ่งสอง
ห้าสองหนึ่งสอง
ห้าสอง
พี่ โอเคเดี๋ยวผมกด ยืนยัน ห้า เข้าไหมครับพี่
ครับครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมส่งสลิปยืนยันไปให้อีกทีหนึ่ง โอเค ส่งสลิปไปให้นะครับ
ครับ
ก็ถ้าใครมีนะครับ อย่าลืมนะครับส่งไลน์มาครับ นี่ อันนี้เจอปุ๊บก็โทรหาพี่เขาเลยส่งไลน์แล้วก็ถ่ายรูปส่งไลน์มาทิ้งเบอร์โทรครับเจอปุ๊บเดี๋ยวโทรหาถ้าใช่ราคาเนี่ยปกติบ้านคลองเนี่ยผมจะให้ส่งให้ส่งไปตรวจสอบนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็คงจะไม่กล้าส่ง <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าราคาพี่เขาก็เยอะพอสมควรเราก็จำเป็นต้องมาเองครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับมาแล้วได้เช่าได้บูชานะฮะก็ ยินดีครับแล้วก็ขอบคุณพี่มากครับที่แบ่งปันครับผมโอเคครับถ้าใครมีก็อย่าลืมส่งมาได้แบบพี่เขาเลยนะครับรบกวนสอบถามพี่ผมเช่าจริงไหมครับพี่
เช่าจริงครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เช่าจริงเนาะ โอเคครับก็เดี๋ยวขอตัวนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเดี๋ยวมาทำคอนเทนต์แหละแบบนี้แหละให้ เอฟ ซี ได้ดูกันต่อไปครับใครมีพระก็ส่งมาครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับชลบุรีสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ได้ครับ